นั้นเปิ้นบอก อันนี้ซีดมีครูหรอก จะได้ไปซ่อมทำในมนหก คืนนี้ก็กลัวแม่เฮ้ย เด็กก็เด็กเข้ามาแล้ว แต่ว่าว่าจะเตะกันเต็มที่นะก็วันพุธเจ้านี่ก็ได้ได้ปิกเด้อ เพราะทำมันแงวขนาดพอนี้ มันเหลือพระไตรปิฎกก็แล้วเนี่ย ก็มาต้องกลัวมาได้ฟังอะไรจะว่าให้ฟัง แต่นี่จะอู้เห็นหน่อย สรุปให้ฟัง ว่าอันที่ว่าเตะเตะเตะไปตะเกียบมันคืออะไรอย่าง แต่กี้มันอู้เป็นทำนองไปเรียบร้อยละ กลัวจะไปซ่อมทำในมันหก จะเล่าตั้งแต่เก้าสุดปลายให้ฟัง ไอ้นี่จะห้องขวัญพ่อแม่มันดีโอเคก่อน ฮะ เอโคก่อน เออโอเคก่อน อ่าโอเคนะ พี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายฟังให้ดีเนาะ เมื่อตะคืน พระแม่มณีฝันร้าย ฝันว่ามีคนท่านใหญ่ตัวดำ ทะลงผ้าข้างสีแดง ในมือนี่ตือมีดมาโตย มายับเอาตัวพระแม่มาทีแล้วเอามีดที่ตือมาโกกยังแขนซ้ายและแขนขวา กรีดเอายังหัวอกยกเอายังหัวใจ ควักเอายังนายเนตรคือแกนตาทั้งสองบ้างของพระแม่มาทีแล้วเล่นเข้าสู่ป่าไป ปโทธัมโมนับตั้งแต่เกิดมาเป็นคนบ่เคยฝันเช่นนี้คำเตื้อ มันเพราะเหตุการณ์อันใดจะเกิดขึ้นหรือมันจะอาเพศอันใดเกิดแก่ตัวเก่าและครอบครัว ก็เลยไปถามพระเวสสันดร ญาติโยมท่านทั้งหลาย อันที่จริงแต่แรกเริ่มสัญญากันไว้แล้วก่อนจะมาอยู่ป่ามาที่เหยน้องฮัก นับตั้งแต่ยามวิกาลคือกลางคืนไปเขาบอกข้องแวะเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันห้ามมาใกล้เด็ดขาด แต่วันนี้มันเหลืออดเหลือทนญาติโยมท่านทั้งหลายมันบอกว่าไปปรึกษาไผ การถ้าว่าพระแม่มาทีอยู่ในหัวในเวียงจะห้องถามพ่ออาจารย์ปุโรหิตก็ย่อมถามได้ แต่อันนี้มันอยู่กลางป่ากลางดอยจะมาถามอีวอกกะ มันก็จะหัวกับหัวหัวหัวฮะกะ มันจะไปตอบอย่างได้เพราะมันเป็นทรัพย์ จะมาถามลูกทั้งสองก็บอกว่าเรื่องรับไปเรียบร้อยแล้ว มันคำอกคำจอยนะ ก็เลยไปถามพระเวสสันดร พระเวสสันดรปั้มเปงบารมีธรรมอยู่ได้ยินเสียงผัดเป็ด ผัดเป็ด เอ๊ะ ไผ่ มาเตียวกลางค่ำกลางคืน เดี๋ยวพระแม่มาทีก๊อกประตูแล้วหรอก ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูไอ้พี่นะ ก๊อกก๊อกก๊อกไปก่อน พระเวสสันดรก็มาขึ้นในใจ ว่าถ้ากรรมบักเก่าเนี่ยพระเจ้าว่า ที่กำลังว่าต่อยไปบนคนกำลังว่าต่อยตั้งกลาง สัตว์เดรัจฉานกำลังต่อยไปลมก็มาเกิดพิจารณา ผีเนี่ยมันต่อยตั้งบนคนมันต่อยตั้งกลางสัตว์เดรัจฉานต่อยตั้งลุ่ม อีพ่ออีแม่ตั้งหลายฟังไหมเนอะ นี่กรรมพระเวสสันดรนะแต่ถ้ามันก๊อกก๊อกก๊อกตังบนเนี่ยเตรียมกุ้งกับลุงไว้เนอะ แต่ถ้าไปเปิดนะวันพุธพระเจ้าจะได้มาตามกันเข้ากับพ่อครูบาละ เพราะอันนั้นมันผี ถ้าต่อยทั้งคนอันปัดเป็ดปัดเป็ดตั้งรูปนะนะสัตว์เดรัจฉานประมาณก็แมว เอ๊ะก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ตามกลางก็เลยเอิ้นถามไปว่าวัดนี้ยามวิกาลพายมาหาในกลางค่ำกลางคืน พระแม่มาทีก็เอิ้นตอบพระเวสสันดรข้าน้องเองพระเจ้าค่ะ มาดีเหยน้องมาเนี่ยใดกลางค่ำกลางคืนยามวิกาลเขาอู้กันตั้งแต่แรกเริ่มแล้วพระเจ้ากา ว่าเขาบอกข้องแวกกันยามวิกาล ข้าแต่พระปีเจ้า ที่ข้าน้องมาในกลางคืนนี้บ่ใช่เป็นเหตุ อันกามารมณ์จ้องจับ แต่เป็นเพราะว่าน้องนั้นฝันร้าย มาที่เอ่ยมันต้องเข้ามาทางไหนน้องเล่าทางนอกนะ อยู่ทางนอก พระแม่มาทีก็เล่าเล่ากำฝันที่ฝันในแก่นะเมื่อพระเวสสันดรฟัง พระเวสสันดรได้ฟังดังญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็ล่วงรู้อนาคตังสยานคืออนาคตปลายหน้าว่าวันพรุ่งนี้เนาะบอยเนาะตามที่ได้เรียนธรรมมา วันพรุ่งนี้ผู้พามเท่าชูชก มันจะเข้ามาขอกันหากับจารีอันเป็นลูกพักของพระแม่มัทรีไป แต่จะไม่บอกอย่างอันตรงๆบอกมาได้พี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายเพราะอะไรอย่าง ขึ้นชื่อว่าลูกเปรียบขี้มูกกับหูดัง จะจากแม่จากพ่อมาเป็นเรื่องที่ยากลูกเปรียบเสมือนแก้วตาและดวงใจของแม่ คนเพื่อจะมาขอลูกไปเปขี้ข้าเขาจะขึ้นไปกันท่านทั้งหลาย พระเวสสันดรก็หาอุบายคิดได้ในทันที ลวงอู้ไปทางอื่นว่าน้องเหยมาที เมียฮักของปี กำฝันที่น้องฝันอย่างนั้นมันบ่เป็นเหตุอันใดหรอก ที่มันฝันร้ายประการนี้มันเป็นเพราะว่าธาตุในตัวน้องมันกำเริบ น้องเคยอยู่ที่สุขที่สบายมาก่อนบัดนี้น้องมาอยู่ที่ทุกข์ที่ยากมันเป็นธรรมดา พระเวสสันดรว่าอี เป็นอย่างนั้นน้องเหยปิ๊กไปเถอะ ปิ๊กไปนอนอย่างเก่า ว่าเสร็จเรียบร้อยพระแม่มัทรีก็ทูลลาพระเวสสันดรปิ๊กมานอนในที่อาสมบรมนิเวศของตัวเก่า วันลุ้นลุ่งเจ้า กินข้าวไงเสร็จสับก็เตรียมพร้อมที่จะออกป่า ญาติโยมท่านทั้งหลายวันนี้มันมาเหมือนดังทุกวัน เมฆฟ้ามันดูมืดมันดูมัวมันดูหมองมันดูเศร้า มันมามีความรื่นเริงบันเทิงใจมันทุกวันทุกวันที่ออกป่า จะมีเสียงอีวอกอีก้างอีลิงทั้งหลายมาฮ้องร้องพร่ำ เป็นกู้เป็นกิมเมื่อพระแม่มัทรีได้ง่อมได้หนอแต่วันนี้มันเงียบท่านทั้งหลายเงียบจอยวอย เนาะ ทีนี้มันว่าอันบอก แล้วมันเงียบปิ้ง เออ เงียบย่างได้บอก เออเงียบย่างก็ได้นะเงียบปิ้งอย่างเดียวเนาะ ไอ้พี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายวันนี้มันเงียบผิดปกติ ก็บอกว่าจะเนี่ยอย่างใด แงนพ่อฟ้าฟ้าก็ดูแดงเสมือนว่าเป็นดังสีเลือด พายุจะเกิดอย่างนี้ ไม้ผลกับกลายเป็นไม้ดอกไม้ดอกกับกลายเป็นไม้ผลไอ้อย่างที่ผมเคยหันวันนี้หันหมดไอ้อย่างที่ผมเคยเกิดวันนี้กลับเกิดมีแต่อุปสรรคต่างๆนานา เอ๊ะมันเป็นเหตุไอ้อย่างจะเกิด ทุกครั้งเวลาปรารถนาอยากได้อันใดสิ่งใดได้หมด ใครได้บอกกล้วยกะ งอกทันที พระแม่มาทีนี่อีพ่ออีแม่ญาติโยมท่านทั้งหลายอย่าลืมว่าเป็นที่ฮักของคนและเทวดานะ การว่าเข้าป่าต้องการสิ่งใดเนรมิตได้หมด เทวดาเนรมิตเออบ่เฮอได้ตุกได้ยาก แต่วันนี้มันอย่างมาเสาะยากได้ยากขนาดหัวมันมาได้ก็เสาะแทบจะบ่มี เตียวเข้าป่าเข้าป่ามาลงป่าเออนั่นเตอะ ในใจก็เกิดถึงลูก พระแม่มาทีมีลูกอยู่สองคนชื่อกันหาจรีตัวน้อยๆแต่อีน้อยนี่ นะฮะน่าจัง แต่กัน ในธรรมรู้ป่ะอย่างนั้น ญาติโยมสาธุชนท่านตั้งหลัก ทีนี้เกิดในใจว่าเอาละถ้าใดก็ต้องอั้นแล้ววันนี้จะปิ๊กละ ถ้ามันบ่ได้นักเหลือแก่ก็บ่เป็นอย่าง เพราะมันบ่มีละ การว่าจะปิ๊กเต้าอั้น พญาอินทร์ผู้ภาคสองสวรรค์จันฟ้ามาเลงแลพอหันด้วยทิพยเนตรพญาอินทร์นี่มีแก่นตาติบอยู่แก่นหนึ่งอยู่กลางหน้าผากนี่ ป้าหนันเคยหูอ่ะ แสดงว่าบ่เคยไป อันนี้ก็บ่เคยไป เพราะบ่เคยตายเถอะนะ แต่ในธรรมเพิ่นว่าอย่างนั้น พญาอินทร์ก็มาเลงแลพอหันด้วยทิพยเนตรคือแก่นตาทิพโอ้ตอนนี้พระทีจะปิ๊กสู่ที่พัก ถามว่าได้ก่อนตอนนี้ ไม่อนุญาต เพราะอะไรเพราะตอนนี้ปู่พราหมณ์เข้าชูชก พราหมณ์ปลาบาใบมันกำลังเข้ามาขอกันหาจารีนึกภาพไปด้วยนะ นึกภาพไปด้วย กำลังเข้ามาขอกันหาจารีกับพระเวสสันดรพระเวสสันดรตานเรียบร้อยแล้ว ปู่พราหมณ์เข้าชูชกเนี่ย เอาหวายเอาเครือเนี่ย มามัด ทั้งสอง ทั้งบุกทั้งตีกระชุดกระชากลากตี แต่บอกพ้นป่าเถอะ ถ้าปล่อยให้พระแม่มัทรีปิกมาขณะนี้แล้วมาเจอปู่พราหมณ์เข้าเนี่ยการเฮือตาของพระเวสสันดรจะมาเป็นอันสำเร็จจะมีอุปสรรค จะแยกอย่างไรพญาอินทร์ก็เลยจวดตรัสสั่งเทวบุตรทั้งสามว่าสู่เจ้าทั้งสามจุงไปในละมิตเพศเป็นอเนกสามตัวคางหนึ่งเป็นพญาเสือเหลืองไม่ใช่เสือเหลืองนี่นะ เสือเหลืองแท้ๆเนี่ย เออ สองเป็นพญาเสือโคร่งสามเป็นพญาราชสีห์ไปนอนเกิดกายยังหนตังห้ามเพื่อพระแม่มัทรีเตียวผ่านเด็ดขาด เทวดาทั้งสามแถลงเพศเป็นสัตว์ร้ายตามกรรมของเจ้านายคือพระอินทร์ไปแถลงเพศเป็นสัตว์ร้ายนอนเกิดกายยังหนตังพี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลาย ทีนี้พระแม่มัทรีฟังก็เป็นฟังแม่เป็นเจ้าเฮ้ยในใจ คือเติมหาลูก เป็นอย่างไร มาด้วยความเป็นแม่เนาะ รักใดเล่ารักแท้เท่าแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าห่วงเจ้าดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ความฮักของไผ่เล่าพี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายจะเสมอเท่ากับความฮักของแม่ แม่เบ่งลูกออกมาแม่เกิดลูกออกมา มันไม่ใช่ของง่าย แม่ก็อีแม่ตั้งหลาย เกิดลูกมามันไม่ใช่ว่าปิ้งออกมาอีหรอก โอ้มันอยู่ในนี่ถึงเก้าเดือนสิบเดือนเบ่งแล้วเบ่งแหมเบ่งแหมเบ่งบ้านไทยจะไปมีหนังไม่หนักพระโขนงนี่หรอ มันตายท้องโกงเนี่ย ตายลูกขำ ย้อนอะไรอย่างย้อนลูกตายย้อนลูก เพราะฉะนั้นเราหันได้เลยว่าความรักของผู้เป็นแม่นั้นมันยิ่งใหญ่ แม่ยิงที่ชื่อว่าแม่อุ้มเฮามันนักเหนื่อยบ่พักรักบ่ลวงห่วงบ่เลิกเบิกบ่คิดตายแต่เฮาได้มีแม่คนเดียวเท่านั้น ทีนี้แม่ก็มาคิดถึงลูก เมื่อตอนคืนแม่ก็ฝันมาดีนี่นะแม่กลัวพยานอันตรายจะเกิดขึ้นแก่ลูก พี่น้องศรัทธา ฟังแล้วคิดนะ ว่าพระแม่มาทีนี่บอกหูเลยว่าลูก จะต้องถูกไปเป็นขี้ข้าของปู่พราหมณ์ ในใจแม่ยังคิดว่าตอนนี้ลูกเนี่ยอยู่กับพระเวสสันดรเพราะบอกพระเวสสันดรไปแล้วว่าพ่อลูกดีๆพระแม่มาทีบอกหูด้วยซ้ำว่าตอนนี้ลูกตัวเก่าบ่มีแล้ว พระแม่มาทีบอกหูว่าตอนนี้ลูกถูก ถวายฮื้อตานไปเรียบร้อยแล้ว สาธุชนทุกท่านทุกคน เดินมาในป่า จะปิก มาเจอสัตว์ร้ายต่างสามมาแจ้งเนี่ยอย่างไรย่อมนั่งลงกล่าวมัทุระวาจากำงาม ข้าแต่พระเจ้าต่างสามข้าน้องชื่อมัทรีมีลูกแห่งสองชื่อกันหาได้จารี ค่ำก็ค่ำมันนี่ละเนอพระอาทิตย์ก็พอจะดีลารับอัสดงรับเพียงเขาแก้วพระสุเมธเมธร ลูกยังได้กินข้าวเตื้อ ลูกยังได้กินนมเตื้อข้าน้องจะฟังปิ๊กไปหาลูกจะฟังเอาลูกไปอาบน้ำจะฟังเอาลูกไปรับไปนอนขอพี่เจ้าทั้งสามจุงหลีกเว้นหนทางให้ข้าน้องกินเตอ ขอร้องอ้อนวอนอย่างใดก็เป็นผล เพราะมันยังมาถึงเวลาเตื้อ กาละเวลามาคบไปที่ปู่พราหมณ์เท่าชูชกกระชุดกระชากลากตีกันหาจารีออกนอกป่าไปแล้ว พ้นสายตาของพระแม่มัทรีเรียบร้อย สัตว์ร้ายทั้งสามผู้เป็นเทวดาแหลงเพศมาก็ค่อยๆลุกขึ้น ย้ายอย่างที่นอนเปิดทางให้พระแม่มัทรีด้วยความเป็นแม่ มันเหมือนพี่น้องศรัทธานะครับ บรรยากาศลูกอยู่ที่บ้าน เออดันมาหลงป่าพ่อ เจออุปสรรคต่างๆนานานะได้ปิกบ้านวันนี้ปิกบ้านค่ำได้ค่ำว่า ถามว่าใจมันคือเติงหาไผ่ก่อนคนเป็นแม่ มันไม่ได้คือเติงหาบัวก่อนหรอก มันเอาลูกก่อน กินข้าวหรือยังอาบน้ำหรือยังทำการบ้านหรือยังทำอะไรอย่างอยู่ตอนนี้ ค่ำมาแล้วออกไปแอวตั้งนอกก่อนมันคิดสภาพ ด้วยความเป็นแม่พระแม่มาทีก็เหมือน